ชมแล้วประทับใจ เอาไปสามงานรัวรัวผู้ใดเบิงผู้ใดแย่งแล้วประทับใจ เอาไปสามงานรวด ก่อนอื่นต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับ เอฟ ซี ลาน้อยอุ๋งอิงสู้กูสู้คนนะครับเด้อมาพอมาพบกันทางช่องไทสีเกด ชาแนล ในเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบเก้านาทีครับพี่น้องเป็นจังไดมือขึ้นผู้ใดได้ไปเบิงไปแย่งด้านหน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่โรงเรียนบ้านช้างมิ่งตำบลช้างมิ่งอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครพี่น้องฟังไปมิตรหมอแคนแฟนหมอลำต่างใจจดใจจ่อครับมุ่งหน้ามาสู่สถานลานคอนเสิร์ตอาญะสมการรอคอยมากครับสมการที่เพิ่นรอคอยพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำอยู่จนเตยลาสอดแจกจ้างฟางเบิ่งแล้วมีแต่รุ่นหุ่นครับห้าสิบหกสิบอัพว่าง่ายๆครับวัยรุ่นในยุคเก้าสิบกลับมาหน้าเวทีอีกครั้งสมกับการรอคอยสมกับที่เพิ่นเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี เจ้าภาพเจ้าการเจ้างานแพลนงานไว้ตั้งแต่งานยังบ่ทันเริ่มตกหัวค่ำมาคุ้มนานาได้ครับนามองขายบัตรขายตั๋วมายืนมุ่งกันออกันเต็มสนั่นหวั่นไหวเนื่องจากว่าลาน้อยอุ๋งอิงได้เข้ามาขายตั๋วครับในขณะที่ไฟดับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำหลายผู้หลายคนต่างกับเข้ามาออกันเพื่อซื้อบัตรเพื่อถ่ายรูปกับลาน้อยพอแต่เข้าไปแล้วครับพี่น้องยังว่าท่านถึงสองทุ่มคนอุ่นหนาฝาคั่งครับณช่วงขณะที่เปิดทำการแสดงนะอู้ยผู้คนยังหยะลังรวยรวยเขาจนฮอดคิวคิวการแสดงของลาหน่อยมิตรหมอแคนแฟนหมอลำเต็มอัดยัดด้านหน้าเวทีสมกับที่เพิ่นหักสมกับที่เพิ่นแพงสมกับที่เพิ่นรอคอยอยากจะพบอยากจะเจออยากจะสัมผัสอย่างใกล้ชิด หลาน้อยอุ๋งอิ๋งถือว่าเป็นเทพธิดาที่นำพาความสุขมาสู่มิตรหมอแคนแฟนหมอลำมาสู่องค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างแท้จริง ทั้งนำความสุขทั้งนำความสำเร็จ เจ้าภาพเจ้าการเจ้างานครับ เมื่อคืนบุกหลังเวทีเซ็นสัญญาต่ออีกสามงานรวดในเดือนไหนครับ เดือนเมษายนหกเก้า ห้า หก เจ็ด สกลนคร บึงกาฬถือว่าเป็นการเปิดมิติใหม่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงโดนๆเทื่อได้ครับทางสกลจะได้เบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงหาได้ยากแต่เจ้าภาพใจปั้มครับมีใจฮักในโตลาน้อยอุ๋งอิ๋งศรัทธาในโตลาน้อยอุ๋งอิ๋งปลื้มอกปลื้มใจที่ได้เห็นมิตรหมอแคนแฟนหมอลำลังเขามาเบิ่งปีนี้ซ้ำนี่ปีหน้าต้องเพิ่มกว่านี้แน่นอนเพิ่นว่าด้วยความประทับอกประทับใจเนาะตั้งแต่วงสองมากับว่าป่านนี้มาวงหนึ่งครับวงหนึ่งก็คือว่าวงไหนครับวงซุปเปอร์สตาร์แห่งวงการหมอลำศูนย์หน้าอันดับหนึ่งของสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่แฟนคลับ เอฟ ซี ต้องการเจอตัวมากที่สุดอยากจับไม้จับมือมากที่สุดคิวการคิวงานปีหน้าว่าจะไรครับวันที่ห้าเมษายนหกเก้าบ้านฮุงตำบลพอกน้อยอำเภอพันนานิคมจังหวัดสกลนครวันที่หกวัดพระวิสุทธิวงศ์นิรมัยตำบลกุสิมานอำเภอตำบลกุสิมานจังหวัดสกลนครและวันที่เจ็ดเมษายนหกเก้าหลังโรงแรมคิงพาเลซอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬกราบขอบพระคุณทั้งสามเจ้าภาพครับนี่คือทางบอสโจเพิ่นได้ออกมาโพสต์เมื่อบ่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะถือว่าเมื่อคืนประสบผลสำเร็จของทางด้านเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานเป็นงานใหญ่ถือว่าเป็นงานใหญ่และเจ้าภาพใจปั๊บใจสปอร์ตจ้างมาให้ให้ยังครับจ้างมาเพื่อคนในชุมชนโดยเฉพาะ เพราะคนในชุมชนนี่บ่ได้เคยเบิ่งหมอลำคณะใหญ่ๆมาเป็นหลายสิบปี ส่วนมากมีแต่ลำซิ่งลำหยังหมู่นั่นเพิ่นว่า ด้วยความฮักด้วยความศรัทธานี่ล่ะ อุ๋งอิ๋งทำให้เกิดสิ่งนี้ขึ้นมา ปฏิเสธบ่ได้ครับถ้าบ่มีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับสิบ่มีโอกาสได้มาเยือนถิ่นนี่แน่นอน อุ๋งอิ๋งคือผู้นำพาครับนำพางานเข้ามาสู่ใจคาสาวน้อยเพชรบ้านแพงผลงานการแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นอีกสิ่งหนึ่งครับที่สามารถดึงดูดมิตรหมอแคนแฟนหมอลำให้มาประชิดติดหน้าเวทีได้หรือมาประชิดติดงานได้ถึงขนาดนี้ผู้คนครับแปะล้านล้านหรือไม่อย่างไรครับสังเกตเอาน้ำผู้คนเนาะครับเนาะอาญาสังกะสีสองสองชุดนะครับถ้าชุดเดียวเต็มอาญาครับบ่มีหม่องอยู่แน่นอนสมฉายาครับนางฟ้าแห่งความสำเร็จขอบคุณพี่น้องปองปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำครับที่มาเบิงที่มาแย่งเนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อพักผ่อนของทีมงานชาวคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่ดีมีแห้งสู้ขู่สู้ค่อนครับพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าสบายดีครับผม